เดี๋ยวเราจะ เดินทางไปจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ที่แรกนะคะที่เราจะไปถึงนะคะคือ คือการคือศูนย์ท่องเที่ยวชุมชนนะคะชุมชนท่า พุทรานะคะอำเภอคลองขุง ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะอยู่ที่คลองขุงเนี่ย ถึงประมาณสิบโมงครึ่งนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะให้ทุกท่านนะคะได้ลองปฏิบัติจริงค่ะ ก็ก็จะมี ก็จะมีกลุ่มโรงน้ำชานะคะบ้านขุนกระบู กลุ่มผ้า ผ้ามัดย้อมนะคะแล้วก็ศูนย์การเรียนศูนย์การเรียนรู้แปลงใหญ่ห้วยไผ่นะคะ จนถึงเวลาประมาณเที่ยงนะคะเราก็จะไปพักทานอาหารกลางวันกันค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะเราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติคลองคลองลานนะคะ ก็จะได้ฟังการบรรยายจากเจ้าหน้าที่ของ อุทยานนะคะเสร็จแล้วก็จะให้ทุกท่านนะคะได้ ศึกษาเส้นทางทางธรรมชาตินะคะที่ น้ำตกคลองลานนะคะแล้วก็หลังจากเสร็จจากที่คลองลานนะคะเราก็จะเดินทางกลับมาที่จังหวัดอุทัยธานีกันแล้วก็ร่วมรับประทานอาหารเย็นพร้อมกันนะคะแล้วก็ส่งทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ก็ในระหว่างนี้นะคะ ก็พักผ่อนก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีเป็นเบรกช่วงเช้านะคะแจกให้ทุกท่านนะคะ
นะครับต้องต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่มาในเช้าวันนี้นะฮะแต่ ที่บอกเมื่อกี้นะครับเราไปนะครับเราไม่ได้ไป ดูงานอย่างเดียวนะครับขอให้ทุกคนนำข้อมูลมาด้วยแต่คราวนี้อาจจะมีอยู่น่าจะมีอยู่สามกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกจะเป็นเรื่องผ้ามัดย้อมนะฮะผ้ามัดย้อมอยากให้หมู่บ้านใหม่สามัคคีนะครับ บ้านใหม่สามัคคีเนาะซึ่งเป็นกลุ่มทอผ้าเนี่ยพยายามศึกษาเก็บข้อมูลเรื่องผ้ามัดย้อมมาเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะมาต่อยอดให้นะครับสำหรับผ้ามัดย้อม นะ อีกการในเรื่องของกลุ่มอาชีพ เรื่องกล้วยไข่นะครับอันนี้น่าจะเป็น ชุมชนบ้านวังทองนะครับ บ้านวังทองน่าจะเก็บในเรื่องของสินค้าผลิตภัณฑ์ของเขานะครับว่าเขามีเทคนิคกระบวนการผลิตนะครับการขายยังไงนะฮะ แล้วอีกอันนึงก็คือเรื่องของเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาตินะครับที่คลองลานนะครับอันนี้น่าจะเป็นที่ ไผ่งามกับบึงเจริญนะครับ ร่วมได้ช่วยกันนะครับเก็บข้อมูลนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันตอนท้ายถ้ามีเวลาขากลับบนรถนะครับ ก็คืออยากให้ทุกคนกลับไปกลับมาแล้วก็ได้งานด้วยนะครับเพื่อที่จะมาพัฒนาบ้านเรานะครับ ทั้งหมดนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าบางคนอาจจะดูไม่ละเอียดต่างคนต่างช่วยกันเก็บนะครับแล้วก็เอามาแชร์กันนะครับ ตอนตอนช่วงขากลับเนาะเอามาแชร์กันก็น่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นนะครับ
อ่ะห้าผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่ อยู่หมู่สามนะครับ มีสถานที่ตรงไหนบ้างก็ให้ ได้พบกับผู้ใหญ่นะครับเรียนเชิญครับ
ครับสวัสดีครับ ผมนะนายรัชนนท์สัตยคำนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านท่าพุทรา นะครับเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับวิถีเกษตร นะครับเกษตรพอเพียงและเทคโนโลยีนะครับก็คือได้รับการสนับสนุนนะครับจากกรมส่งเสริมการเกษตรนะครับในส่วนของเครือข่ายสพก นะครับจัดตั้งให้เป็นศูนย์เรียนรู้นะครับก็เป็นช่วงแรกๆนะครับเพิ่งเราเพิ่งดำเนินการในส่วนของเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับก่อนหน้านี้เรามีพื้นที่นะครับที่นี่ก็จะเป็น วิสาหกิจชุมชนกลุ่มส่งเสริมผู้เลี้ยงแพะนะครับเลี้ยงแพะมาประมาณ เจ็ดแปด ปี นะครับภายหลังเราทำเรื่องท่องเที่ยวนะครับก็ได้ประสานกับทางอบตท่าพุทรา นะครับได้ทำเป็นเรื่องท่องเที่ยวตอนนั้นทำตลาดน้ำเกาะแพะเกาะแกะนะครับท่านสามารถไปเปิดดูใน อินเทอร์เน็ตใน Google YouTube ได้นะครับเป็นที่แพร่หลาย นะครับจนกระทั่งประสบปัญหาในเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับที่ผ่านมาพร้อมกับในเรื่องของน้ำท่วมนะครับตอนนี้เกาะแพะเกาะแกะได้ยุติลง